สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ อันนี้คนบ้านนาอยู่ทง อยู่ทาคือเก่านะครับ นี่ก็ หลักๆเลยก็ออกมาเบิงธงพี่น้องครับ ออกมาเบิงคันนาครับที่คนบ้านนาเฮ็ดไว้เนาะ เกี่ยวกับคันนาสามฤดูเฮาแล้วก็ไฮ่มันนี่ครับอยู่ข้างหลังคนบ้านนานี่ก็คือไฮ่มัน นะครับ ที่ ช่วงอาทิตย์ว่างหันมีแต่ผู้เฒ่าเด้อมาเบิ่งพี่น้องเพราะว่าคนบ้านนาติดงาน บุญอยู่บ้านพุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งจักหน่อยครับว่าเฮาทิ้งช่วงไปประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันมัน อยู่ได้บ่ต้นไม้พี่น้องครับในช่วงหน้าฝนอันนี้คือหน้าฝนเนาะเดือนมิถุนายน นี่คือหน้าฝนนี่หนึ่งอาทิตย์มันอยู่ได้บ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องครับอ่าไฮ่มันเดี๋ยวเฮาจังไปเบิ่งว่าหญ้ามันสิหลายส่ำใดเนาะอันนี้คือคันคูสามฤดูที่คนบ้านนาเฮ็ดไว้พี่น้องครับ ช่วงหนึ่งอาทิตย์ว่างหันที่เฮาบ่มาเบิ่งนี่ก็คือ อยู่ได้อยู่พี่น้อง นะครับพออยู่ได้ของเพิ่นอยู่นะครับ ส่วนเพิ่นที่งามบ่งามส่ำใดจังว่ากันอีกเทื่อนึง นะครับนี่บักพริกกะพ่อเก็บแล้วพี่น้องครับ เกินพุ่นละนะครับใส่คำว่ากายเก็บก็ได้เนาะบางต้น บางมาก็บ่อันนี้คือบ่พอน้ำเลยพี่น้องช่วงนั้นอันนี้คือคนบ้านนาบ่ได้รดน้ำเลยเด้ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็คือ ถิ่มไว้ให้ธรรมชาติเพิ่นเบิ่งกันเองในช่วงหน้าฝน ตามแนวคิดของคนบ้านนาเนาะคนบ้านนาอยากให้ เขาเบิ่งกันเองไหมพี่น้องคล้ายๆว่า อ่าเป็นระบบนิเวศเนาะคันเพิ่นอยู่ได้เดี๋ยวเพิ่นก็ไปได้ของเพิ่นเองสินะ ความหมายของคนบ้านนาเฮ็ดแบบนั้นนะครับก็คือเดี๋ยวเขาจะมาแต่งเอาจังจังเครือแบบเนี้ยนะครับนะครับนี่เขาก็ลงมานี่ก็ ให้เพิ่นไปต่อได้ส่วนบักฮุ่งก็ ติดบ่พี่น้องอันนี้บ่ติดแล้วเนาะนะครับอันนี้เป็นหมากนี่ก็ส่งที่แรงน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิไปได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่บักพริกมื้อนี้สิได้เก็บอยู่ดอกส่งส่งคือแล้วครับ แต่ว่า เอ่อต้นนี้อย่างพี่น้องนี่ เครือของไอ้ โอ้นี่เพิ่นก็ไปบ่ได้พี่น้องครับนี่ผักไส้นี่พี่น้องครับ ผักไส้เพิ่นไปบ่ได้เพราะว่าเพิ่น บ่มีหม่องหม่องให้ไปเนาะนะครับเพิ่นหาหม่องไปอยู่นะครับ เพิ่นว่าที่ขึ้นน้ำคุณก็ สงสัยเพิ่นเลื่อยบ่ได้พี่น้องครับ มามานี่มาเบิ่งต้นบักฮุงอันนี้ก็น่าที่ขาดน้ำช่วงนึงแล้วพ่อพี่น้องอันนี้บักฮุงสายท่านได้เป็นหมากอยู่นี่ แต่ต้นแค่ผ่านแล้วพี่น้องซัดแล้ว แค่นี้ซัดขึ้นแล้ว จักน้อยนะครับ บักม่วงตี โอ้บักม่วงก็ สามรุ่นแล้วพี่น้องครับถอดถอดอ่าเขาเรียกว่าถอดดอกแบบนี้สามรุ่นแล้วยังบ่ติดพี่น้องอันนี้อีกรุ่นหนึ่งก็ท่านได้ติด แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นจะเริ่มเติบโตได้เพราะว่าเพิ่นแตกเนาะแตกก้านเยอะเนาะ โอ้บักพริกสองต้นนี่ก็สิพ่อตำแล้วพี่น้องเห็นละสองสามต้นนะครับก็คืออยู่ในช่วงบักพริก สุก นะครับ บักพริกที่แก่แล้วพี่น้องครับว่าแก่แล้วน่าเก็บได้อันนี้ก็ออกน้ำตาลจักน้อยอันนี้ก็แดงเนาะ ผ่านพี่น้องครับผ่าน ส่วนต้นไม้อื่นที่คนบ้านนาปลูกไว้อยู่นี่ก็สิมีแค่โหระพากับผักอีตูเนาะเลยมาทางนี้ก็จะเป็นอีตูกับบักพริก บักเขือเป็นหลักพี่น้องครับเดี๋ยวยางเบิ่งจักหน่อยพริกเหลืองนี่ก็ หมดในช่วง สามสี่ รุ่นแรกก็เงียบกริบเลยพี่น้องครับ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนื่องจากคนบ้านนาก็ บ่ค่อยได้รดน้ำนะครับอีกอย่างหนึ่งก็อยากเบิ่งว่าในช่วงเดือน มิถุนาเป็นต้นมานี่คนบ้านนาเน้นรดน้ำน้อยมากครับ ยกเว้นว่ามันสิแล้งอีหลีจังสิสิมาหดให้เพิ่นพี่น้องครับ เบิ่งผักอีตูนี่ก็ แก่แล้วนะครับอันนี้ก็ผักอ่าผักพริก พริกกะเหรี่ยงพี่น้องครับ กำลังใหญ่พอดีเลยแสดงว่ามื้อนี้หลักๆคนบ้านนาก็สิได้พริกนี่แหละกลับบ้านพี่น้องครับ อ้อย อ้อยนี่เกิดดี สองสาม ต้นนึงนะครับอยู่คู่สาบ่ค่อยปานใดพี่น้องครับเนื่องจากมันขาดน้ำเนาะ โอ้โหระพาต้นนี้ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องครับ งามของเพิ่นอยู่ นะครับ โหระพาต้นนี้พัน อันนี้ก็คือ เป็นช่วงนี้เป็นช่วงธรรมชาติล้วนๆนะพี่น้องครับบ่ได้อาศัยบ่ได้มาหดน้ำแบบเป็นกิจลักษณะนะครับ อันนี้บักแตงไทย แตงไทย โอ้ บ่ทันได้เป็นหมากดอกพี่น้องมีแต่ใบเพิ่นอาจสิ เป็นยากจักหน่อยเนื่องจากว่า มันบ่สมบูรณ์เนาะแถวนี้ นะครับ บักพริกอยู่นี่ก็ ไปแล้วต้นนึงพริกกะเลียงไปแล้วเหลือแต่พริกอ่าขี้หนูนะครับส่วนมะเขือ มะเขืออยู่ได้พี่น้องนี่ มะเขืออยู่ได้บ่มีปัญหา โอ้นี่เขือเขือเปราะมีเขือขาวกับเขือขาวกับ เขือเขียวเนาะเขือลายนะครับ โอเคแสดงหน้าหน้าฝนนี่ก็ ต้นมะเขือเฮาบ่ห่วงละ เฮาสามารถที่จะเก็บกินได้นะครับ ในช่วงหน้าฝนเนื่องจากว่ามันยังสามารถอ่าไปต่อได้อยู่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งเครือใหม่ให้เพิ่นจักหน่อยพวกเถาวัลย์ต่างๆเนาะ อ่าอันนี้ขนุนพี่น้อง ขนุนนี่ก็ไปได้อยู่เด้อนี่ ถ้าได้ตายก็ถือว่า มีโอกาสรอดล่ะพี่น้องเนาะนะครับหมู่นี่ นี่ก็ขนุนพี่น้องครับ มีโอกาสไปได้อยู่นี่คนมานาเบิ่งนะครับ อันนี้ ถือว่าเป็นเน้นธรรมชาติ เป็นหลักเด้อพี่น้องเด้อคนบ้านนาบ่มีระบบน้ำหยดน้ำหยังนะครับ เน้นให้แบบแบบบ้านๆน่ะ แบบชาวบ้านเขาปลูกกันปลูกกินน้ำช่วงฤดูฝนฤดูหยังนะพี่น้องครับ นะครับได้ก็คือได้บ่ได้ก็แล้วไปจังซี่ อ่ะ โอเคพี่น้องครับสำหรับคะน้าสามฤดูก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคนบ้านนาก็สิไปเบิ่งหญ้าทางคุณนะครับว่ามันเป็นจังไดเนาะ ไปเบิ่งหญ้าทางไอ้ไร่มันพูนพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอยู่ทางคุณพี่น้อง